สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องแบมจะมาแบ่งปันท่าออกกำลังกาย ลดหน้าท้อง ลดรอบเอวเร่งด่วนทำง่ายๆ ได้ที่บ้าน หุ่นของเราก็ดีได้เพื่อผลลัพธ์ที่ดี ทุกคนอย่าลืม ทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวันนะคะ ทุกคนคะเช้านี้ก็ออกกำลังกายที่หน้าไลฟ์สดไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้น้องแบมก็จะมาทำคลิปแบ่งปันท่าออกกำลังกายแบบยืนนะคะ ทุกคนไม่กี่ท่า แต่ทำแล้วมันง่ายแต่มันได้ผลไปท่าแรกนะคะ ทุกคนท่าแรกนะคะ ทุกคนอ่าน้องแบมจะทำทีละข้างเนาะทำทีละข้างจะใช้ข้างละสิบครั้งนะคะ ทุกคนคะมาค่ะท่าแรกก็จะเป็นท่านี้ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ทุกคนไปค่ะสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปต่อท่าที่สองสำหรับใครที่มีเวลาน้อยหรือวันไหนที่เรามีเวลาเร่งรีบอยากลดหน้าท้องสร้างร่องสิบเอ็ดลดรอบเอวนะคะ ทุกคนทำท่านี้ได้นะคะ คือท่าท่าที่สองทำสิบครั้งเหมือนเดิม เกร็งหน้าท้องไปค่ะสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปต่อท่าที่สามท่าที่สามจะเน้นในการลดหน้าท้องตรงนี้แล้วก็ลดเอวหน้าท้องลดเอวก็เล็กลงหน้าท้องลีนเอวบางนะคะสำหรับท่านี้นะอ่ะทำมือแบบนี้เกร็งหน้าท้องนะคะทุกคนทำทีละข้างเหมือนเดิมสิบครั้งไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปต่อท่าที่สี่นะคะท่าที่สี่เราอยากอยากมีหน้าท้องเราไม่ต้องไปซิทอัพนะคะทุกคนอ่ะกางแขนออกไปนะคะทำสิบครั้งทีละข้างนะคะไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปต่อท่าที่ห้านะคะท่าที่ห้าเน้นลดเอวข้างใครที่เอวเอวบางแต่ว่าเอวยังไม่เอส หรือว่าใครที่มีห่วงยางมี อ่ารอบเอวเนาะไขมันเนื้อปิ้นที่เอวหนานะคะทุกคนเนาะก็มาทำท่านี้เน้นลดเอวข้างเน้นเอวเอสเลยนะคะทุกคนคือท่านี้ทำสิบครั้งยี่สิบครั้งเพิ่มจำนวนเซตขึ้นนะคะ สองถึงสาม เซตสี่เซตเอาที่เราไหวนะคะทุกคนไป อ่ะทำมือแบบนี้ก็ได้เนาะ มาค่ะทุกคนเกร็งหน้าท้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าวันนี้น้องแบมมาแบ่งปันท่าออกกำลังกายลดหน้าท้องลดรอบเอวง่ายๆเร่งด่วนง่ายๆแต่ได้ผล เพื่อผลลัพธ์ที่ดีทุกคนอย่าลืม ทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวันด้วยนะคะ